สวัสดีครับ ริชโกรว์พลัส วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สรวย มาดูแปลง เกษตร กระเจี๊ยบนะครับปลูกกระเจี๊ยบญี่ปุ่น ส่งโรงงานคัดเกรดนะครับ ผลผลิตต้องเสมอกันนะครับ มันไม่งั้นจะถูกคัดออก วันนี้สวนนี้ได้ใช้ริชโกรว์พลัสสูตร1ฝาเขียว แล้วก็เลซ่านะครับ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันเพลี้ย โรคแมลงต่างๆ อันนี้ เราใช้2ตัวนี้ทำให้กระเจี๊ยบมีใบที่ใหญ่ติดทุกข้อ นะครับเจ้าของจะบอกว่า1ต้น60ข้อนับไปเลยครับ แล้วผลผลิตนี้จะเสมอกันมากเลยนะผิวจะสวยนะครับ เนียนเหมือนเด็กเลยนะครับ ผิวสวยมาก
ไปดูอีกต้นหนึ่งไหมครับ
นะครับ เราลองมาดูต้นนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ ที่โรงงานเขาจะคัดเกรดนะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับ เย็นนี้อันนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะออกดอกต่อเรื่อยเลยนะครับ เห็นไหม ติดทุกข้อ เรารับประกันว่าติดทุกข้อ ใบใหญ่งามเขียวสด วันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้รับคำปรึกษาท่านปลูกอะไรที่บ้าน ช่วย ส่งมาให้เราดูหน่อยนะครับว่า ท่านปลูกอะไรแล้วอยากให้เราไปเยี่ยมชมที่ไร่ท่าน ไปพูดคุยไปขอคำแนะนำขอคำปรึกษาเรายินดีนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0932289940 ท่านบอกมาเราจะไปทุกหมู่บ้านทุกอำเภอไปให้ท่านนะครับ ไปเยี่ยมถึงไร่เลยขอบคุณมากนะครับ